โอเคละนักเรียน เอาการบ้านมาส่งได้แล้ว โอเคครับนี่ครับอาจารย์ เดี๋ยวผมปล่อยแป๊บนึง นี่ครับอาจารย์
แถวลูกแล้ว
โอ้ดีมาก มากเลยเด็กชายเขียวครับ เด็กชายส้ม เด็กชายส้ม เด็กชายส้มเอ้ยอะไรครับคุณครู
ใครเนาะมันเป็น
การบ้านนะการบ้านนะ การบ้านวิชาคณิตศาสตร์หนึ่งพันหน้าให้ทำภายในห้านาทีนะ
เออเบิ้ลไง
อืมอืม ชิบหายแล้วกูไม่ได้ทำอะไรดีหว่าเชี่ยแล้วกูจะทำยังไงดีวะ ว่ายังไงหรือว่าไม่ได้ทำ หรือว่าอยากจะจะโดนไม้เรียวโอ้ฮะ นี่ไม้เรียวเหล็กด้วยเป็นไงเป็นไงเป็นไงนี่ โอ้ยังยาว หรือว่าอยากจะโดนไม้เรียวโอ้ฮะเนี่ยวางอยู่ นี่เดี๋ยวเอาสมุดการบ้านไปเก็บก่อนนะ ชึบนี่ ว่าไง อ่ะ ว่ายังไงไม่ได้ทำมาใช่ไหม คือ ฉันให้เวลาแกห้านาที ที่รีบหนีไปซะ โอเคครับ มา ฮึบ เจออะจึ๊บจึ๊บเออโอ้ย โอเคดูเหมือนว่า เราจะต้อง ต้อง โอเคดูเหมือนว่าเราจะต้องหนีใช่ไหม เออโอ้ยหกล้ม ไปเลยรีบหนีแล้วรถโรงเรียนเจอ รถโรงเรียนสภาพแบบ สกปรก เฮ้ย อืมอืมอืม โอเค โอเคนั่งกดนั่งกดนั่งโอเค เออตอนนี้เรา เรากำลังจะขับรถ รถออกจากโรงเรียน บน รถไม่ขยับ
ไปหาปลามองไอ้ ไอ้ขัวเนี่ย ขวบคล้องไปน่ะ จังได๋มันกล้าขวมอยู่ว่ารถปิกอัพ
เฮ้ย
ย่านหักเห็นไหน
เฮีย นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ
แคบแคบน้อยเดียว
สงสัยฉันต้องรีบหนีแล้ว
โอ้เป็นกล้า
ฉันต้องรีบหนีแล้วนี่เอาไอ้พ่นมา ฮึบ นี่เอาไอ้พ่นมาติดไว้
หาน้ำได้
ติดไว้ข้างหลังจึ๊บ นี่ เดี๋ยว ท้าผิดคนละอาจารย์
เบียดทั้งซ้ายเบียดทั้งขวาน่ะ เขาบอกกล้า
เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะ ว่ามันมัน เกิดอะไรขึ้นเนี่ยรถไม่ขยับเลย รถพังเหรอหรือว่าอะไร ไม่รถไม่ขยับล่ะ เออไปเลย เจอ เย้ วิวเออ อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นทำไมรถฉันพังล่ะ วีเอ๊ะตกลึกขึ้น ไปเลยรถของแค่วิ่ง โหอย่างแรงเอื้อ เอื้อ เอื้อ เฮ้ เฮ้ เอาละเลิกเรียนได้ ไปพัก รถไปเจอ โอ้ยออกไปยากจ้ะเฮ้ยจบจบจบเออ ผมไปแล้วนะครับอาจารย์วิ่งวิ่ง เฮ้ยเออ
ว่ามันเป็นแสงไฟยิงหนู
เฮ้ยนักเรียน เฮ้ยครูกำลังจะไปช่วยแล้วเย้ จุ๊บจุ๊บอ้าหัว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 จ้า อ้าอ้าเออเออเออ ไอ้ครูเฮีย อยากเป็นมาสค์ไรเดอร์หรือไงวะ มา แต่เวลาแปลงร่างแล้วครู เฮ้ย เฮ้ยไฟไหม้โรงเรียนเฮ้ย นักเรียนนักเรียน นักเรียนเออผมยังไม่อยู่ครับอาจารย์ ไม่ใช่ โอ้
นี่ไหนหรอกบ้า
โอ้ โอ้
อ๋อมันสีเดียวนะ
อะไรเนี่ย ใครก็ได้ช่วยด้วย
มันว่าบ้านที่ตลก
ไฟไหม้โรงเรียน ไฟกำลังจะไหม้โรงเรียนแล้ว
กูจะยืนกับว่าห่างกับ
เฮี ย ไม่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  มันไหม้แค่บางส่วนเองนะเนี่ย
เห็นขาเขาเลย
เฮ้ยไฟกำลังจะไหม้โรงเรียนแล้ว เออไอ้นักเรียนคนนั้นมันก็หายไปแล้ว
มาเยอะเลยไม่เยอะ
โอ้ เก้าอี้พัง เผา เผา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  โอ้ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ ใครก็ได้ช่วยด้วยใครก็ได้ไฟไหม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 ้โอ้โหไม้ไม้มาจากไหนวะเนี่ยโอ้โอ้ โอ้ไฟไหม้โรงเรียนไฟไหม้โรงเรียนโรงเรียนเดอะคูบดีเดอะโรงเรียนเดอะสควิดเกมโอ้ไฟไหม้ไฟไหม้ เดอะไฟไหม้ ไฟไหม้
ไม่เรียกคุณครู
ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ เออเหล็กแดงแล้วเหล็กแดงแล้ว เออลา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 โอ้ โอ้โอ้พัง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  อย่างนี้ต้อง เฮ้ยนี่ถังดับเพลิงที่มีอยู่สองถังในโรงเรียน นี่เองเหรอ แค่นี้เองเหรอครู โอเคเฮ้ก่อนอื่นเราต้องดับไฟกันนะนักเรียนนะนี่เดี๋ยววันนี้ครูจะมาสอน นี่ฉีดเข้าไปแบบนี้เลยโอ้โห สากใหม่กันแล้ว โอ้ my god นี่เราจะสาธิตไฟไหม้นะนี่ โดยทำการนี่เดี๋ยวครูจะโยน โยนไม้เข้าไปนะนักเรียนนะนี่บทเรียน บทเรียนนี้มันจะได้อะไรครับครู คือการป้องกันไฟไหม้ยังไงล่ะอย่างเช่นบ้านถ้าหนูไฟไหม้ก็ต้องเอาไฟไปเผาซ้ำมานะนี่ นี่ นี่เอาไม้เข้าไปเยอะๆเลย เฮ้เฮ้เฮ้ฮึบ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  นี่โอเค ตอนนี้ นี่เออ โอเคตอนนี้ นี่เรากำลังจะเผาไม้นี้นะนี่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 เราจะเผาโชว์นะ นี่ลูก ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวครูจะดับไฟโชว์เลยนะนี่ นี่เผาทั้งโรงเรียนทั้งเลย ให้ความร้อนแร โอ้ไฟไหม้แล้วโอ้ไฟไหม้แล้ว
นี่เม
โอ้ไฟไหม้ไฟไหม้โหไฟแล้วไหม้ ไม้แล้วไหม้แล้วเอ้ยครูครูครับแล้วก็ทำยังไงต่อครับ ใช้แล้ว ชีดชีด ชีดชีดดีเออเออเออโอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณเป็นอมตะไอ้จุ๊บไม่มีวันตายอึ๊บ
ขุด
เฮ้ย
ขุด
มันมันไม่ได้เลยมันไม่ได้ มันไม่แล้ว โอ้ย โอ้ไฟไหม้โรงเรียนหนักมากเลยนะเนี่ย มีคนตายด้วย เฮ้ยระ
บอก
ระดับเซียนแล้วนะฮะเรา เราก็ต้องวางเรือนะฮะผมนี่แหละคือสเต็ปดรีม สเต็ปดรีมใช่ไหมเขาจะวางเรือกันแต่ผมสเต็ปเทพเทพ วางกระจก ไว้ ฟีด เฮ้ยเออ กระจกแตก เออไฟไหม้โรงเรียนหมดเลย